แพทย์ สิบเจ็ด คนวินิจฉัยโรคไม่ได้ แม่หันไปพึ่ง Chat จี พี ที ถึงได้รู้ว่าป่วยรุนแรงต้องรีบผ่าตัด หลังจากที่พาลูกชายไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาถึง สิบเจ็ด คน แต่ไม่มีใครสามารถที่จะวินิจฉัยได้เลยนะ แม่ก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจาก Chat จี พี ที นะคะ เพื่อวินิจฉัย อาการของลูกชาย แล้วก็ไม่คาดคิดว่าเธอจะพบสาเหตุที่แท้จริงนะคะ Chat จี พี ที นี่ก็คือ เอ ไอ นะคะที่สามารถที่จะประมวลผล พอเวลาเราใส่ข้อมูลอะไรต่างๆเข้าไปนี่เขาก็จะประมวลผลให้เราได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ จะเป็นที่ปรึกษาอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าในระบบ เอ ไอ จะมีข้อมูลเยอะมาก ข้อมูลที่มีการใส่เข้าไปเยอะมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาเด่นก็คือเขาสามารถที่จะสรุปเป็นหนึ่งข้อได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แม่คนนี้เนี่ยเขาก็จะเอา ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับลูกของเขาไม่ว่าจะเป็นอาการ หรือว่าผลการเอ็กซเรย์หรือผลเลือดผลอะไรเนี่ยเขาก็ใส่เข้าไปใน Chat จี พี ที ทั้งหมดเลย พอหลังจากที่เขาใส่ไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เขาก็ใช้วิธีการประมวลนะคะ ประมวลออกมา มันก็เลยกลายเป็นสรุปออกมาได้ว่าเด็กคนนี้น่าจะป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่นะคะ บอกว่านับตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย เด็กชายอเล็กวัย สี่ ขวบจากสหรัฐเนี่ยก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติหลายอย่างนะคะ เช่นปวดฟัน พัฒนาการล่าช้า แล้วก็มีปัญหาในการทรงตัว แม่ของเขาก็คือคุณคอตนี่นะ รู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ก็เลยพาลูกไปพบแพทย์ สิบเจ็ด คนหลายสาขาอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้แน่ชัดว่าอเล็กเป็นโรคอะไรกันแน่นะคะ เวลาผ่านไปอาการของอเล็กเนี่ยก็แย่ลงไปเรื่อยๆ จนคุณแม่ นะรู้สึกหมดหวัง เธอก็เลยตัดสินใจหันไปใช้ Chat จี พี ที นะ โดยระบุรายละเอียดอาการของลูก แล้วก็แนบผลตรวจต่างๆอย่างครบถ้วนนะ ไม่นาน Chat จี พี ที ก็วิเคราะห์ออกมาว่าอเล็กอาจจะป่วยเป็นกลุ่มอาการไขสันหลังถูกดึงหลัง ซึ่งเป็นภาวะที่ไขสันหลังเคลื่อนไหวได้จำกัดเนี่ยถือว่าเกิดขึ้นได้น้อยมากนะ พอหลังจากที่ได้รับข้อมูลสำคัญนี้แม่ของเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปอยู่ในรวมกลุ่มของผู้ปกครองในโซเชียลมีเดียที่มีลูกที่แสดงอาการคล้ายๆกันเนี่ย เขาเลยเข้าไปปรึกษาในโซเชียลนะคะ แล้วก็ดูว่าใครที่มีลูกมีอาการคล้ายๆกับลูกของเธอนะคะ ผลปรากฏมันมีผู้ปกครองบางคนนะก็จะมีอาการที่คล้ายๆกันเนี่ยแล้วก็มาแชร์กันแล้วก็มาคุยกันนะคะ ในที่สุดเธอก็เลยไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง ไปพบกับแพทย์ศัลยกรรมระบบประสาทรายหนึ่งนะ แล้วก็ได้ตรวจสอบเอกสารทั้งหมด แล้วก็ยืนยันว่าการวินิจฉัยของ Chat จี พี ที นั้นถูกต้องโดยสมบูรณ์ คอนนิดก็เลยดีใจมากที่สุดนะ ที่รู้ว่าลูกของเธอป่วยเป็นอะไรกันแน่ แล้วก็รีบนำลูกเธอเข้ารับการผ่าตัดกระดูกสันหลัง ซึ่งตอนนี้อเล็กก็อยู่ในระหว่างการพักฟื้น เป็นกระแสที่ได้รับความสนใจบนโซเชียลนะคะ แล้วก็หลายคนรู้สึกประทับใจกับความแม่นยำของ Chat จี พี ที ที่แม้ว่าแพทย์จำนวนมากจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุโรคได้อย่างแน่ชัดในขณะที่ เอ ไอ อย่าง Chat จี พี ที ที่ผ่านการฝึกด้วยข้อมูลจำนวนมหาศาลกับสามารถให้คำตอบที่นำไปสู่การรักษาชีวิตของเด็กวัยสี่ขวบได้ ชาวเน็ตก็เลยต่างชื่นชมความพยายามของคุณแม่ แล้วก็ศักยภาพของปัญญาประดิษฐ์ในการช่วยชีวิตเด็กคนนี้ได้นะคะ แล้วก็ยังจุดประกายการถกเถียงในระดับโลกเกี่ยวกับบทบาทของ เอ ไอ ในวงการแพทย์ในอนาคตได้ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ก็เตือนว่าแม้ เอ ไอ อย่าง ChatGPT จะมีศักยภาพสูง แต่ก็ไม่สามารถที่จะแทนที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ เอ ไอ สามารถใช้เป็นเครื่องมือประกอบการวินิจฉัยเท่านั้น แต่อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เช่นกัน เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะตีความสิ่งที่คนไข้สื่อสารผิดไป ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ถูกต้องนักประสาทวิทยารายหนึ่งกล่าวนะคะ เขาบอกว่าการที่เราใช้ เอ ไอ นะหรือว่าการใช้ ChatGPT เป็นที่ปรึกษาก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูว่าการที่เราป้อนข้อมูลเข้าไปเนี่ยเราป้อนข้อมูลได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าเราป้อนข้อมูลเข้าไปไม่ถูกต้องการตีความก็อาจจะมีการผิดพลาดได้เช่นกันนะคะ งั้นการที่เราจะใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยในการวินิจฉัยก็เป็นแค่เป็นตัวช่วยแค่นั้นนะคะ อย่าไปเชื่อทั้งหมด เราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่เรารู้สึกได้ว่าเราอาจจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า โดยการไปปรึกษา ChatGPT เราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ต้องไปปรึกษากับแพทย์ที่มีมีความเชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่านะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังในการที่เราป้อนข้อมูลอะไรต่างๆ เมื่อไหร่ที่เราป้อนข้อมูลเข้าไป เราอย่าใส่ชื่อนามสกุล หรือว่าใส่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวของเรานะคะ ห้ามที่จะใส่เข้าไปโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาข้อมูลใส่เข้าไปโดยที่เราไม่ได้ปกปิดตรงส่วนที่สำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นตัวตนของเราเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้หลุดออกเข้าไปสู่โซเชียลต่างๆได้ งั้นพอเวลาเราจะใช้สิ่งเหล่านี้เราต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องปกปิดข้อมูลให้หมด ไม่ว่าจะเป็น เอช เอ็น นะคะ หรือว่าตัวเลขของบัตรประชาชน เป็นชื่อ เป็นนามสกุล เป็นที่อยู่ เป็นเบอร์โทรศัพท์ ทุกอย่างจะต้องปิดทั้งหมด แล้วเราอาจจะต้องป้อนข้อมูลในบางส่วนที่มันจำเป็นในการที่ประมวลแค่นั้นนะคะ แล้วก็การสรุปสิ่งต่างๆ อย่างอื่นก็เหมือนกันนะ เราต้องระมัดระวังในเรื่องข้อมูลต่างๆ เราอย่าเอาชื่อบริษัท หรือชื่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยเข้าไปนะคะพอเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยต้องเลือกใส่เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป็นข้อมูลส่วนตัวนะ อันนี้ต้องระมัดระวัง งั้นการที่เราจะเลือกใช้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นตัวที่ดี เพราะว่าอะไรที่ทำให้เรารู้อะไรมากขึ้น ChatGPT เนี่ยก็จะมีข้อมูลมหาศาล ข้อมูลเยอะมาก พอเขามีข้อมูลเหล่านี้เยอะเนี่ยเขาก็สามารถที่จะประมวลสิ่งต่างๆ เป็นข้อสรุปออกมาได้ อย่างเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความรู้ในการใช้ พวก ChatGPT หรือว่าใช้พวกข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ พวกนี้มันก็จะเป็นมีประโยชน์พอสมควรนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็อย่าเชื่อมากจนเกินไป เราก็จะต้องมีข้อมูลที่แท้จริงอย่างอื่นเข้ามาเป็นตัวประกอบ นั้นก็จะต้องคิดด้วยตัวของเราเองว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปแล้วเขาประมวลออกมาให้เราเนี่ยใช่จริง อย่างข้อเท็จจริงอันนั้นหรือเปล่านะคะเราก็ต้องหาตัวประกอบอย่างอื่นหาความรู้อื่นๆมาเป็นตัวเสริมด้วยเพื่อจะได้ลดความผิดพลาดแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาใช้นะคะไปโหลดแอปแล้วก็เอามาใช้ได้นะคะเพื่อเราจะได้มีประโยชน์ในการที่เขาอาจจะเป็นเลขาเราการที่เราประมวลในเรื่องต่างๆให้เรานะคะถ้าเราเริ่มรู้จักในการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ต่อต่อตัวเราเป็นอย่างมากนะคะงั้นเพื่อนๆอย่าลืมไปเรียนรู้นะเรื่อง เอ ไอ ให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้มีประโยชน์บางครั้ง เอ ไอ ก็สามารถที่จะช่วยในการเลี้ยงลูกของเราได้เหมือนกันบางครั้งพอเวลาเรานึกอะไรไม่ออกก็ถาม เอ ไอ ลองดูว่าเขาให้ข้อมูลอะไรกับเราแล้วพอเราได้ข้อมูลอย่างนั้นคร่าวๆก็อย่าลืมไปหาข้อมูลที่แท้จริงที่คุณหมอเขาพูดกันด้วยนะคะอย่าไปเชื่อทั้งหมดนะคะ